น้ำท่วมเพิ่นย่านมันไหลไปหาแดนเซอร์เพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดเองทนตัว บอกกล้องว่าอยู่กล้องว่าอยู่กันแล้วแหละอืมบอกสกายสกายกันแล้วแหละ
เออนี่เลย
มาเยี่ยมมากวนข่อยเนาะข่อยกำลังสิกวดอยู่ว่าหันนี่
ผู้ขี่ผู้นี่
<laughs> ข่อยกำลังสิ
แต่น่า แต่น่าผิดความควรนะบอกไปเอาไม้กวาดมากวาดออก
ข่อยกำลังสิกวดว่าหันนี่มาแย่งไม่กวดข่อยโอ้ยน้ำตาข่อยสิไหลออก
ดีใจ
บ่เสียใจ <coughs> พอเห็นพอเห็นได้นี่ข่อยบ่เป็นตาอยู่ไหม
อยากเห็นน้ำบ่
บ่
โอ้ไปแล้วคุณไปแล้ว
ข่อยข่อยเบิ่งมาได้ไหม
มันไหลไปคุณอย่าเมื่อไหร่ไปหาเขาสรุปมา นี่ล่ะเฮ็ดวงปีแรกมันก็ทำอดทนเอาแน่ล่ะอันนี้ก็ได้
อื ม
ด่านแรก
ผู้ปะผู้กับกับพูดซีกับซีไปเรื่อย <laughs> มุกบ่ล่ะ
เอา
โอ้ยผู้บริหารลอยล้านข่อย
ซีไปเลยพี่ซีไปเลย เรื่องเดียวออกไป
โอ้
เห็นบอดเฮ็ดแนวนี้แหละบ่สำบายใจ
เป็นยัง อยากซอยบ่
อืม
หืม
เห็นแล้วสะเทือนขวัญสะเทือนใจไหมผู้บริหารลอยล้านข่อยมากวดน้ำกี่สีกถึงได้ว่า
คุณอ่ะ
อืม
มันจะไหลไปหาเขา
อื มโอ้ยน้ำล่างกันแล้วครับพี่น้องมันสิไหลถือกันเสือเพิ่นทางพี่ทางพี่ครับทางทางพี่ครับยัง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 ไหลอยู่ มามามา
มันมันมันโหงแห้งครับ
มาครับมามา
ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ
นี่นี่หมองห้อนหงอยู่นี่
เขาก็หงตัวผู้สี่กับสิบไปอยู่บรรยากาศที่ผมใจที่สุดบาสกูจีกูละหาหมื่นมาด้วยสู
เออบ่เป็นหยังดอกพอ
ปลื้ม
ผมบ่อยากเห็นภาพนี้เลย
แซ่บ ฮะ
บ่อยากเห็นภาพแบบนี้
มึงอยากเห็นกูโง่
บ่เห็นเห็นพอเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ผมบ่อยากเห็น มันบ่อยากเห็นภาพแบบนี้
ทำไม
สู้กับเวลาสูเห็นตามตัวสู้กับฟ้าวมันเนี่ยสูบ่มีพี่ว่ามานี่ผมเสียเองกับบ่มีเนาะสูนี่เนาะ
บ่
ไปกี่ท้ายแฟน
แต่ว่าสุดท้ายคลิปแหม
แฟนแฟน
ถ่ายคลิปหมดเลยไม่มีใครช่วย
เออแพนมาด้วยเลย แพนมาด้วยเลย
เอามานี่แบบฟิวสูว่าว่าอย่างกับแม่กวาดนี่แม่บ่มีเนาะ
ยืนให้กำลังใจบอลนะ
งงมาก
เอาพี่ไก่ก็ไปหอบเฟื่องมาเฮ็ดเองอยู่นั่นนี่
ก็อะไรมันเป็นแบบมันเป็นแองไงเนี่ย